สวัสดีครับ พบกับผมใน Ballgamek นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเอาชกมวยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเล่นเกมยิงซอมบี้กันนะครับ ไม่ชกมวยก่อนนะครับ วันนี้เราก็อยู่เกมอะไรช่างมันเถอะครับ อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ มันเกมในโทรศัพท์นะครับ ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันนะครับ มันอยู่ใน Play Store นะครับ หาเล่นได้ง่ายๆเลยครับ โหลดฟรีด้วยครับ <coughs> เอาครับ มาเริ่มกันเลยครับ เราจะสู้ให้ดูแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะอัพคลิปนานไม่ได้นะครับ โทรศัพท์มันกากนะครับ กว่าจะอัพได้ทีนึงก็นานโขเลยนะครับ เอาละครับ มาเล่นกันเลย นี่ เราต้องมาเข้าตรงนี้ครับ เนี่ย เป็นบ้านเนี่ยครับ เราจะมาเล่นตัวแรกให้ดูกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ มาครับ มันต่อยด้านไหนเราต้องหลบด้านนั้นนะครับ แล้วก็ขวาตรงนะครับ มันหลบมาครับ ไม่โดน ยังไม่ได้กินพี่หรอกน้อง แต่มันต่อยรัวเลยวะ แหลกจนมองไม่ออกมือมันอะ เนี่ยมันต้องโดนอัปเปอร์คัตเนี่ยครับ ต้องโดนอัปเปอร์คัต เกือบ เกือบไป ปัง โอ้ยโอ้ย ปัง อาจจะตายนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแหลกมากเลยครับ ไม่เคยเล่นอย่างนี้มาก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือมันก็มองไม่ออกอีกนะครับ เฮ้ย ปัว หลบได้ ปัว ปัว อัปเปอร์คัต อุ้ย ไม่โดน ไงดี ไงดี ปัง ทางไหนดี ปัง หลับไป หลับไปครับ นี่ครับวิธีการเต้น เกมนี้เต้นนะครับ กดจิ้มที่หน้าจอนะครับ อ้าว โอ้ย จะรีบตื่นไปไหน ใครให้ตื่นนะ หมดยกแล้วนะครับ ไปดูมันนะครับ มันหื่น มาครับ ต้องยกที่สองครับ เริ่มครับ นี่ครับ เราต้องฆ่ามันได้ก่อนหมดยก ไม่งั้นเลือดมันจะเพิ่มตามขีดสีแดงนะครับ นี่ครับ ซัด อัปเปอร์คัต แม่นจริงๆ นี่ หลับไป อย่าได้ตื่นมาอีก โอ้โห ง่ายมากครับ มาเต้นกันครับ กาย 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 เถื่อนดีใช่ไหมครับ แม่งยังตื่นอีก โอ้โห เลือดแค่นั้นคิดว่าใจ นับว่าใจกล้ามากเลยนะเนี่ย ต้องโดนหนึ่งหมัดจัดไป ตื่นไม่ได้แล้วนะครับ เลือดแดงมันหมดแล้ว แก้วชนะแล้วครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เกมซอมบี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ